D-aspartic acid ดีไหม ผมว่าหลายท่านที่เล่น weight training มาสักพักแล้วเนี่ยนะฮะคงมีความพยายามที่จะต้องการเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับด้วยวิธีธรรมชาตินะฮะด้วยว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะครับมันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะรวมถึงพวกการเพิ่มพละกำลังด้วยนะครับบางท่านอาจจะพยายามหาสมุนไพรนะครับหรือว่าพวกอาหารเสริมต่างๆที่คิดว่า มันดูไม่ได้แรงเหมือนยานะครับเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติให้ดูปลอดภัยนะครับมันก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่มักจะพบในพวก test booster ได้บ่อยนะฮะแล้วก็บางครั้งก็อาจจะขายเดียวๆเลยก็มีนะครับนั่นก็คือ D-aspartic acid นะครับเพราะว่าหลายท่านน่าจะเคยได้ยินอยู่นะฮะ ผมจะเล่าที่มาที่ไปของมันนิดนึงฮะ ตัว aspartic acid เนี่ยนะครับมันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะครับ พวกกรดอะมิโนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ใน 2 รูปแบบนะครับ2 isoform นะครับเช่นกรณี aspartic acid เนี่ยนะครับมันก็จะมี 2 แบบก็คือ L aspartic acid กับ D aspartic acid นะครับหรืออาจจะย่อๆว่า DAA นะครับ พูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ L aspartic acid เนี่ยนะครับมันเป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็นนะครับหมายถึงว่าร่างกายเนี่ยสามารถสร้างได้เองนะครับแล้วก็ใช้ในการสร้างโปรตีนนะครับในขณะที่ตัว D aspartic acid เนี่ย ตัวนี้ร่างกายก็สร้างได้เหมือนกันนะครับแต่หน้าที่หลักมันไม่ได้เอาไปใช้ในการสร้างโปรตีนนะครับมันมีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบฮอร์โมนและก็ระบบประสาท นะฮะ ทีนี้ แล้วมันให้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับจริงๆทั้ง L aspartic acid แล้วก็ D aspartic acid เนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบทางเคมีเหมือนกันเลยนะฮะเพียงแต่มันมีการเรียงตัวของโครงสร้างสามมิติไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเวลามันไปจับกับ receptor เพื่อจะออกฤทธิ์เนี่ยนะครับมันต้องมีลักษณะของโครงสร้างที่สอดคล้องพอดีกับตำแหน่งจับหรือว่า binding site เนี่ยนะครับเพื่อให้ออกฤทธิ์นะครับดังนั้นถ้าโครงสร้างมันต่างกันเนี่ยมันก็อาจจะจับกับ receptor ได้ต่างกันทำให้ผลที่ออกฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไปด้วยนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์บางท่านเขาเชื่อว่า D-aspartic acid มันจะไปกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนผ่านทางไฮโปทาลามัสนะครับต่อมใต้สมองแล้วก็อัณฑะนะครับซึ่งมันมีการศึกษาในสัตว์ทดลองเนี่ยเขาพบว่าตัว D-aspartic acid เนี่ยมันสามารถเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้นะครับเพิ่มระดับ luteinizing hormone ได้นะครับเพิ่มระดับโปรเจสเตอโรนแล้วก็ growth hormone ได้นะครับโดยตัว D-aspartic acid เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการสังเคราะห์ฮอร์โมนในลักษณะที่เป็น dose dependent นะครับก็คือ ผลที่เกิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับขนาดที่ใช้นะครับถ้าใช้ขนาดที่มากนะครับมันก็จะให้ผลมากถ้าใช้ขนาดน้อยมันก็ให้ผลน้อยนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับเราจึงพบไอตัว D-aspartic acid เนี่ยมันอยู่ในอาหารเสริมพวก T booster นะครับ ส่วน L-aspartic acid เนี่ยยังไม่พบว่ามีคุณสมบัติในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าผลการศึกษาในมนุษย์เนี่ยนะครับว่าไอตัว D-aspartic acid มันมีผลต่อเทสโทสเตอโรนยังไงบ้างนะครับถ้าให้ตอบในแบบภาพรวมเนี่ยนะครับ ผลการศึกษาที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่ไปในทางเดียวกันนะครับ ก็คือได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ ในส่วนของการศึกษาที่เขาบอกว่าสามารถเพิ่มเทสโทสเตอโรนได้เนี่ยบอกว่าเพิ่มได้ตั้งแต่ประมาณ 30% จนถึง 60% เลยนะฮะแต่ว่าผลที่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำในคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังนะครับ คนที่ไม่ active นะฮะหรือว่าคนที่มีเทสต่ำอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาดูผลการศึกษาในกลุ่มคนที่มีสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมอเล่น weight เป็นประจำเนี่ยเขาพบว่าผลมันไม่เหมือนกันนะครับ มีการศึกษาหนึ่งครับเขาบอกว่ากิน D-aspartic acid วันละ 3 กรัมนะครับประมาณ 1 เดือนเนี่ยเทียบกับยาหลอก แล้วก็ weight training ด้วยเนี่ยนะเขาพบว่า D-aspartic acid มันไม่มีผลอะไรต่อเทสโทสเตอโรนเลยฮะ ส่วนอีกอันนะครับเขาบอกว่า กิน 6 กรัมต่อวันนะครับ อันนี้ขนาดสูงขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเวลา 2 สัปดาห์เทียบกับยาหลอกนะครับในคนที่ weight training นะฮะเขาพบว่า D-aspartic acid เนี่ยมันดันไปมีผลลดระดับ total testosterone แล้วก็ free testosterone ด้วยนะครับ นี่มันแย่กว่าเดิมอีกนะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ การศึกษาอีกอันหนึ่ง กินสูงเหมือนกันเลยฮะ 6 กรัมต่อวัน แต่อันนี้กินนาน 3 เดือนนะครับ เทียบกับยาหลอกนะครับ เขาพบว่ามันไม่มีผลอะไรต่อระดับ total testosterone เลย แล้วก็ไม่มีผลต่อ free testosterone เลยนะครับ นอกจากนี้เขายังบอกว่า มันยังไม่มีผลในการเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อ หรือความแข็งแรงในการฝึก weight training เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ขณะที่บางท่านเนี่ยต้องการใช้เพื่อเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ ก็จะมีบางท่านที่อาจจะใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพของอสุจินะครับ มันมีการศึกษาหนึ่งครับในผู้ป่วย 60 คนนะครับที่มีภาวะบางอย่างที่อสุจิเขาผิดปกตินะฮะ เขาพบว่าเมื่อได้รับ D-aspartic acid เนี่ย 2.6 กรัมต่อวันนาน 3 เดือนนะครับ เขาพบว่ามันช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของอสุจิอีกด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลตรงนี้มันยังมีน้อยอยู่นะครับ ทีนี้อ่านในแง่ของความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเหมือนกันว่าข้อมูลมีน้อยมากๆเหมือนกันนะครับ ก็คือการศึกษาเดียวกันกับที่พูดมาเมื่อกี้เลยฮะ กิน D-aspartic acid 2.6 กรัมต่อวันนาน 3 เดือนเนี่ยนะครับ เขาไม่พบว่ามีผลข้างเคียงอะไรนะฮะ ดังนั้นถ้าจะกินนะครับนะถึงแม้ว่าผมจะไม่แนะนำให้กินนะฮะ ถ้าท่านจะกินเนี่ยไม่ควรนานเกิน 3 เดือนนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำของสมาคมโภชนาการการกีฬาของอเมริกาดูบ้างนะครับ เขาจัดให้ตัว D-aspartic acid เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของ little to no evidence to support efficacy and or safety นะครับ ก็คือมันมีหลักฐานน้อยนะครับ หรือไม่มีเลยนะที่จะสนับสนุนในด้านประสิทธิภาพ และหรือความปลอดภัย นะฮะ แต่ท้ายที่สุดนะครับ ถ้ายังไงท่านจะใช้ให้ได้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ที่ประมาณ 2.6 ถึง 3 กรัมต่อวันนะครับ ตามการศึกษาที่มีอยู่นะครับ ที่ว่าได้ผลในคนที่ไม่ค่อยออกกำลังนะฮะ โดสที่น้อยกว่านี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ยังไม่มีการศึกษาออกมานะฮะเพราะว่ามันมีบางยี่ห้อที่เขาขายต่ำกว่า 2.6 กรัมต่อเซิร์ฟนะฮะโอเคนะฮะก็นั่นแหละครับก็เราอย่าไปเชื่อคนขายเขาเยอะนะครับนะเขาจะพูดอะไรก็ได้นะฮะรวมถึงผมด้วยนะฮะอย่าเชื่อผมเยอะนะบางทีผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะอ่านการศึกษาเนาะแล้วก็ลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยผลมันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับปัจจุบันเนี่ยไอตัว D-aspartic acid เนี่ยมันราคาค่อนข้างแพงด้วยนะฮะมีทั้งแบบผงนะครับแล้วก็แบบแคปซูลก็มีนะครับ แบบผงเนี่ยก็ช้อนละประมาณ3กรัมนะครับถ้าแคปซูลก็ประมาณ4แคปซูลต่อ3กรัมนะฮะราคาก็ตกที่ประมาณ30บาทต่อเซิร์ฟนะครับแพงมากนะผมว่าแพงมากนะครับผมว่าราคานี้เนี่ยเราสามารถหาอาหารที่มีประโยชน์กินดีกว่านะครับเงินเดี๋ยวนี้ก็หายากนะครับเราพยายามประหยัดเงินกันไว้ดีกว่านะฮะถ้าใช้ก็ใช้เฉพาะที่มันมีหลักฐานยืนยันจริงๆพอแล้วนะฮะ นอกจากนี้ก็อาจจะเจอในพวกที่มันเป็นสูตรรวมที่รวมกับส่วนประกอบอื่นๆนะครับอันนี้ต่อเซิร์ฟหนึ่งอาจจะไม่ถึง3กรัมละนะครับ โอเคขออนุญาตสรุปอีกทีนึงนะฮะ จากข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่สนับสนุนให้ใช้ D-aspartic acid เพื่อเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนนะครับในผู้ที่มีสุขภาพดีนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับไม่แนะนำนะครับ แต่หากท่านต้องการใช้จริงๆนะครับยังไงก็จะใช้เนี่ย จากข้อมูลการศึกษาที่มีอยู่เบื้องต้นเนี่ยนะครับให้ใช้ที่ประมาณ3กรัมต่อวันนะครับและติดต่อกันนานไม่เกิน3เดือนครับ โอเคหวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลไปพอสมควรนะครับกับ D-aspartic acid นะครับถ้าไงมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกับผมเนี่ยนะครับยินดีมากนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ